สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ ขนมหวานของเราวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังลดน้ำหนักเนี่ย ก็คิดว่าอาจจะทานได้แบบไม่ค่อยรู้สึกผิดเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นตัวฟักทองชีสเค้กกันค่ะ ซึ่งที่เราบอกว่าไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลลงไปในเมนูนี้ แต่ว่าเราจะใช้ความหวานจากตัวเนื้อฟักทองแล้วก็น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นดูวัตถุดิบกันก่อน ก็จะต้องประกอบไปด้วยครีมชีสค่ะ เราใช้ครีมชีส หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ฟักทอง อันนี้เราเอาไปเอาไปต้มให้สุกนะคะ ใช้ฟักทองทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แป้งค่ะ ใช้เป็นแป้งเค้ก ห้าสิบ กรัม ไข่ไก่ใช้เบอร์สองนะคะ เต็มใบ หนึ่ง ฟอง แล้วก็เฉพาะไข่แดง หนึ่ง ฟองนะคะ มีน้ำผึ้ง เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ก็อันนี้จะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดแล้วนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการที่เอาฟักทองเนี่ยมาบดให้ละเอียด เพื่อนๆจะใช้ฟักทองต้มหรือฟักทองนึ่งก็ได้นะคะ พอดีวันนี้เราสะดวกที่จะต้มก็เลยต้มให้เขาสุกไปเลยนะคะ วิธีการบดก็ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ใช้ส้อมบดได้เลย ใช้ช้อนหรือใช้ส้อมเนี่ยแหละบดให้เขาละเอียดดีนะคะ ถ้าใครอยากได้เนื้อชีสเค้กที่ละมุนมากแบบมากๆเลยเนี่ย ก็สามารถเอาเขาไป บดผ่านตัวกระชอนก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเราสูตรนี้ก็ถือว่าก็เนียนละมุนแล้วนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นจะต้องเอาไปบดผ่านตะแกรงอะนะ แต่เผื่อใครรู้สึกว่ามัน มัน มันต้องเพอร์เฟกต์มากๆ ก็สามารถทำได้นั่นแหละ พอเราบดฟักทองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักเอาไว้ก่อนต่อมาเนี่ย เราก็จะมาตีครีมชีสกัน วันนี้เราไม่ได้ใช้เครื่องตีเลยนะ เผื่อว่าใครไม่มีจะได้ทำตามได้ เราจะใช้ตะกร้อมือกับชามผสมเท่านั้นเองค่ะ ตีครีมชีสนะคะ ให้เขาคลายตัวครีมชีสเนี่ย ก่อนที่เราจะเอามาใช้ทำขนม เราก็จะเอาเขามาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะ เพราะว่าถ้าออกจากตู้เย็นมาแล้วตีเลยเนี่ย มันจะตีได้ยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครีมชีสเนี่ยเขาจะเหนียว ตีมาแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาพอคลายตัวแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ วันนี้เราใช้น้ำผึ้งทั้งหมด เจ็ดสิบ มิลลิลิตร หรือว่า เจ็ดสิบ กรัมนะคะ คือสำหรับเรารสชาติถือว่าหวานกำลังดีแล้ว เพราะว่าฟักทองของเราเนี่ยไม่ได้หวานมาก ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะได้ความหวานที่มันหวานน้อยก็แนะนำให้ชิมตัวฟักทองของเพื่อนๆก่อนนะ ว่ารสชาติมันเป็นไง เพราะว่าฟักทองแต่ละบ้านเนี่ยมันจะต้องรสชาติต่างกันออกไปอยู่แล้วนะคะ เราชิมฟักทองแล้วเราก็ค่อยมาปรับเพิ่มหรือว่าปรับลดตัวน้ำผึ้งก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ชัวร์ๆนะคะ พอเราใส่น้ำผึ้งลงไปแล้วนะคะ เราก็ตีต่อค่ะ ใช้ตะกร้อมือเนี่ยแหละตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ ตัวครีมชีสเนี่ยเขาจะมีความเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะละลายเข้ากันดีเองนะคะ เนี่ยค่ะ ตีมาสักพักหนึ่งน้ำ น้ำผึ้งกับตัวครีมชีสก็เข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราใช้เป็นไข่เต็มใบหนึ่งฟอง แล้วก็เฉพาะไข่แดงอย่างเดียวหนึ่งฟองอะนะคะ พอเราใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ เราก็ตีต่อเลยค่ะ จนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากเราใส่ไข่ลงไปแล้วเนี่ย ตัว เอ่อ ครีมชีสของเราเขาก็จะละลายได้ดีมากขึ้นน่ะนะคะ พอตีจนไข่เข้ากันดีแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อฟักทองที่เราบดเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ ใส่ฟักทองลงไปแล้วเราก็จะตีต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ตัว ฟักทองชีสเค้กเนี่ยเพื่อนๆจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยก็ได้นะ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเราอยากได้กลิ่นของน้ำผึ้งกับกลิ่นของฟักทองที่มันชัดเจน เราก็เลยไม่ได้ใส่กลิ่นสังเคราะห์ลงไปอะนะคะ พอเราคนจนเนื้อฟักทองเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ เราใส่เป็นแป้งเค้กนะคะ แล้วก็คนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ ให้แป้งเนี่ยเขาไม่เป็นก้อนไม่เป็นเม็ดนะ ให้ละลายเข้ากันดีกับตัว ครีมชีสของเราเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้เนื้อครีมชีสที่ละมุนสุดๆแบบ perfect สุดๆไปเลย เอาไปกรองก็ได้หนึ่งรอบ แต่ว่าจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยเขาจะมีความเป็นเยื่อเป็นใยอะนะคะ เราก็เลยไม่กรองค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ก็ดีแล้ว จากนั้นนะคะ พอเราคนจนทุกอย่างเข้ากันดี เราจะใช้ไม้พายนะคะ มาปาดดูเพื่อเช็คความเรียบร้อยนะว่า เราคนทุกอย่างให้เข้ากันดีแน่แล้วหรือเปล่านะคะ บางทีเรามั่นใจว่าเราคนกันดีแล้วเนี่ย แต่ว่าด้านล่างมันอาจจะยังมีส่วนของครีมชีสที่มันยังไม่ได้รับการผสมจากส่วนอื่นๆนะคะ ก็ต้องระวังก็ต้องคอยเช็คนิดนึงเนาะ พอเราเช็คว่าทุกอย่างมันเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราก็เอาตัวเนื้อชีสเค้กของเราเนี่ยไปเทใส่พิมพ์ได้เลย จริงๆอ่ะ พิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์เนี่ยกำลังดีนะคะ จะเป็นทรงเค้กที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาแล้วก็สวยนะ แต่ว่าเราหาพิมพ์ครึ่งปอนด์ไม่เจอเราก็เลยใส่เป็นพิมพ์หนึ่งปอนด์ไปนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าอบเนี่ยเราก็จะโรยหน้าด้วย ตัวอัลมอนด์บดนะคะ บดหยาบๆ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าเราอยากเพิ่ม texture ของความกรุบกรอบเข้าไปนะ แล้วก็ถั่วเนี่ยมันหอม เราก็เลยโรยหน้าขึ้นไปด้านบน ต่อให้ไม่มีอัลมอนด์เนี่ย เพื่อนๆจะใส่ถั่วอะไรก็ได้นะ พวกเม็ดฟักทองก็ได้นะ พวกธัญพืชต่างๆ หรือว่าจะใส่เป็นแมคคาเดเมียอะไรพวกนี้ก็ได้เลยค่ะ พอเราโรยเสร็จแล้วเราก็นำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ เราใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆเลย ใช้ไฟบนล่างพัดลม แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเตาอบของเพื่อนๆเนี่ยกระจายความร้อนได้ดีแค่ไหน ทำความร้อนได้ดีแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยเช็คดูด้วยนะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านก็ต่างกันออกไปค่ะ พอเราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือว่าครึ่งวันก็ได้นะคะ เพื่อให้เขามีความเซ็ตตัวมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ค่อยเอาออกมาตัดเสิร์ฟแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อด้านในว่ามันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อด้านในก็จะมีความเนียน แล้วก็มีความนุ่มละมุนมากเลย รสชาติก็จะมีความหวานความหอมจากทั้งฟักทองแล้วก็น้ำผึ้งนะคะ แต่ว่าหวานกำลังดีไม่ได้หวานเกินไป แล้วก็มีความละมุน มีกลิ่นหอมครีมชีสอ่อนๆน่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆเลยนะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันดูค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ ก็สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว แต่ว่าก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่สวนครัวลงคลิปค่ะ ก็สวนครัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ